สำหรับท่านใดที่หลับฝันไปว่าตนเองได้เห็นผลฟักทองหรือลูกฟักทองนั้น ช่วงนี้จะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันออกมาจากคนผิวสองสี ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนใกล้ชิดได้ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจในช่วงนี้ ส่วนเรื่องราวสำหรับความรักนั้น คนไม่โสดอย่าคิดแม้จะมีกิ๊ก เพราะว่าจะมีแต่ความวุ่นวายยุ่งเหยิงตามมาอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คุณควรคบหาดูใจกับคนที่มีอายุไล่เลี่ยกับคุณให้มากที่สุด คุณจะได้พบรักกับคนต่างวัย แต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจ หรือตรงจริตกับคุณหรือเปล่า ส่วนเรื่องดวงการงานและการเงินนั้นจะมีโชคทางด้านการเงินหรือลาภลอยในช่วงสั้นๆในเวลานี้ แต่ก็ต้องจับจ่ายใช้สอยอย่างประหยัด อย่าประมาทกับเงินทอง ต้องรู้จักเก็บออม ระวังจะมีรูรั่วทางการเงินจะส่งผลเสียได้ และอย่าค้ำประกันเงินกู้ยืมให้กับใคร เพราะว่าจะมีเหตุให้คุณต้องเสียทรัพย์ เงินทองก้อนนั้นไปได้ ที่มีอยู่ควรระวังเรื่องการจับจ่ายให้ดี อย่าใช้การจ่ายเกินตัวเกินไป เพราะว่าจะเกิดหนี้สินตามมาได้ในอนาคตนั่นเอง ควรรู้จักยับยั้งชั่งใจในการซื้อหาสิ่งของที่ไม่ค่อยจำเป็นใน เวลานี้